กลับมากับ ผมสปาร์กิต้าคิงกันอีกแล้วนะ แล้ววันนี้เราจะไม่มาเล่น obby นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่น obby คนของคน ที่สร้างอ่อนโยน ทำไมพูดว่าไม่เล่น obby แต่จริงๆเล่น obby ว่ะ มันก็เป็นแบบนี้บ่อยนะ นี่ obby ของคนแรกเลย obby The obby เหรอ มันก็ไม่ได้ยากหรอกมั้ง
พอมาจับหาได้
มันคือ
ไม้ฟาด
ไม่น่าบอกเลย
โอ้โห
อะจึบอะจึบอะจึบเอ้ย โทรเอาเนี่ย
นี่ฮะโดยในคลิปตอนแรกมีเพียงวัยรุ่น 2-3 คนไล่ทำร้ายกันริมหนองน้ำ
อะจึบ จึบเอ้ย
ไล่กันลงน้ำ
อยู่นานไม่ได้
2-3 คน ลามไปเป็น10 คนทั้งกำปั้นไล่ทุบกันนี่ฮะนี่ดู
ปึ๊บ อะจึบ
โอ้ดูฮะนี่กิ่งไม้มานี่โอ้ดูฮะ ตะลุมบอลกันเละเทะเลยทีเดียวไล่ตีกันในน้ำนะชาวบ้านเนี่ยจะร้องนะครับผมนะแล้วก็กระโดดลงไปในน้ำเนี่ย
จึบ
ก็ช่วยไม่ได้ครับส่วนเพื่อนถือกิ่งไม้กิ่งไม้เนี่ยที่
โอ้ย มันยากเป็นเปล่าเนาะ
ทำร้ายกันไม่รู้ใครเป็นใคร
เข้าใจแล้ว
ก็ไล่ทำร้ายกันขึ้นมาบนบกบทจบสุดท้ายไม่มีใครแพ้ใครชนะนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งเรื่องนะฮะเป็นเรื่องตีกันนะครับที่ริมหนองน้ำในจังหวัดอุดรผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุริมหนองน้ำนะครับ
Obby มันอ่อนโยนจริงเปล่าเนี่ย
อุดรธานี
ไม่เล่นแล้วของคนนี้
นายนาวันแก่นดีผู้ใหญ่บ้านหมู่
ไม่ต้องกดไลค์อะ
หัวคูนะครับ
obby อะไรที่มันมี obby อ่อนโยน ไม่เท่า obby troll obby ของผมไหมเอาแบบง่ายๆอะ
มีการเต้นไปเหยียบเท้ากัน
มีน่าจะมีแค่ของคุณโจเซฟคนนี้คนเดียวนะไม่ใช่โจเซฟดิ
มีการ
คือของคนนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย
เนี่ยเพื่อเข้ามาช่วยชกต่อยแล้วก็เคลียร์มือกันหลังเกิดเหตุตนเรียกมาพูดคุยกับทางกันนะครับแต่ปรากฏว่า
แล้วก็
สุดคนโพสต์คลิปเนี่ยถูกวัยรุ่นไม่รู้เป็น
ไป
ขู่ฆ่าบอกว่าถ้าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงระวังตัวไว้ให้ดีนี่
แล้วก็ลงบันได
นะในริมหนองน้ำนะครับ
เรียบร้อย
บุญบั้งไฟอีกที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวใน
ได้ เวลา
พื้นที่
ไปเล่นของคนอื่นแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอะ
อำเภอยางชุมน้อยนะครับจังหวัดศรีสะเกษหลังรับแจ้งจาก
ของคนอ่อนโยนเหรอ obby
18-19 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับได้มีการจัดงานเทศกาลบุญบั้งไฟขึ้นนะครับเพื่อขอฟ้าขอฝนแต่ปรากฏว่าการจัดงานในวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา
เฮ้ย เฮ้ย
เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเวลา 4 โมงเย็นได้มีฝนตกหนักในพื้นที่และเกิดกองไฟใต้ต้นไม้
ว่าแล้ว โทร ผม กลัวแล้ว
ก็นอนหมดสติ
โทรแบบเนี้ยโดดไปจะมีอะไรเปล่า
ก็ได้พากันช่วยปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็โทรศัพท์เรียกรถ โยบายเครื่องเสียงวงดนตรีที่จ้างมาก็ได้
เอ้ย
เกี่ยวข้องจะได้ทำ เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็
ไฟเดอร์แล้วกัน
เหตุการณ์ฟ้าผ่าแบบนี้เนี่ย
ไฟเดอร์เอาไฟเดอร์
ต้นไม้ห้ามนะฮะ
ไฟเดอร์ไฟเดอร์แล้วกัน
ครับผมแล้วก็รวมถึงพื้นที่ที่เป็นที่โล่งเนี่ยและเป็น
อ่ะไฟเดอร์ไฟเดอร์เอกก็ได้เออไฟเดอร์เอกอ่ะอ่ะไม่ใช่เอกเอกเอกอ่ะอันนั้นไม่เกี่ยว
เขาบอกว่าถ้า safe สุดเนี่ยก็คือสมมติว่าเป็นพื้นที่โล่งเนี่ยให้ไปบริเวณที่มันเป็นแอ่งหลุมครับแล้วก็
ชิกกี้ชิกกี้
นั้นมันจะเป็นตัวแสง
ลิกบีลิกกี้ลิกกี้
ที่โล่งแล้วเป็นดอนขึ้นมาแล้วเราไปอยู่บนดอนหรือว่า
สามสองกดอยู่เนี่ย กดอยู่เนี่ยได้ยัง
นั่งยอง
และทำตัวให้เล็กที่สุด
เอา
นั่งยองๆแล้วเขย่งเพื่อให้เท้าเนี่ยสัมผัสพื้นให้น้อยที่สุด
เออเออ
มวลเรามัน
ไฟเดอร์เอ็ก
สายฟ้ามันจะไปที่อื่น แต่ถ้าเราลงไปเต็มๆเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะผ่านลงมาที่เรา
ต้องนะ
เจอแล้วเราเจออันนั้นแล้วอ่ะ
จัดกันอย่างหนักหน่วงเรื่องของฟ้าของ
นี่ใช่เอกเปล่า เอกกี่เอกกี่เอกเนี่ย
5นะคะ
เฮ้ย
กลางใต้เหนือเนาะ
ครับผม
ระมัดระวังกันด้วย
อีเป็กเอกกรุ๊ป
นับว่าเป็นการ
โอ้
ประวัติศาสตร์เรื่อง
อันนี้
ของโบราณ
แถวๆนี้มีอะไรบ้างไหม
1,250,000
ฮึบ
ตอนแรกน่าจะขาย
เฮ้ยโอเคไม่เล่นแล้วขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ